สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย AMB 1T เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเกมอันงวนหน่อยนะครับผมนาก็ทุน100,000เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่เบ็ด 2,000 เลยแล้วกันนะครับผมนะ 1,000 รอบยาวๆไปครับผม เอาอันดับแรกก็สวัสดียามค่ำเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอวยพรนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับผมนะ เงินทองไหลมาเทมานะครับผมก็สุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะเอาแส ธุนะครับ <laughs> เอาผมก็เป็นสภาพจังซี่แหละนะครับผมเอาก็เสียงเหียบเสียงเหียงเนี่ยก็บ่ว่ากันเด้อนะครับผม ใส่เสียงไปหลายโพดนะครับผมนะขอเหียบขอเหียงเบิดนะครับ <laughs> เสียงก็เสียงก็บ่ค่อยจะมีนะครับผมเอาแล้วก็จังหวะนี้โอ้ยไม่โดดนะครับผม ก็กะว่าหวังรวยเลยนะครับผมนะเบ็ด 2,000 นี่กะหวังรวยเลยนะครับผมถ้าเข้ามานี่ว้ายไปใช่ครับผมเอารางวัลก้อนตัวนะครับ 60,000 เน้นๆนะพี่น้องเอ้ยเอาได้เป็นก้อนแล้วครับผม เอาได้กำไรมา 30,000 แล้วนะครับผมไปเรื่อยๆครับผม ผมก็ เห็นอยากเบิ่งโดนแล้วนะครับกับเก็บอันง้วนหน่อยนะครับผมนะ ก็หวังว่าให้โดดขึ้นแล้วคูณ10ทำงานนะครับผมเอาแบบเน้นๆไปเลยนะครับผมนะเอาแบบเพียวๆนะ <laughs> ก็ผมก็มาอวยพรก่อนปีใหม่นะครับก็ถ้าหลังจากปีใหม่แล้วผมก็คงน็อกแล้วนะครับผมนะคงเมาแล้วก็ไปแล้วครับผมมัน <laughs> ไปเป็นกล่องไปแล้วนะครับผม โดดโดดโดดโอ้ยบ่โดดอีกนะครับผมนะ ไปแล้วครับผมตอนนี้ทุนข่อยก็ไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเอ้ยขึ้นไวลงไวนะครับผมนะเบ็ดละ 2,000 เนาะ เอาให้มันเน้นๆเลยนะครับผม เอาแบบเบิ่มๆไปเลยนะครับผม เอา โอ้ยสวยแล้วโดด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 โอ้ยบ่โดดอีกนะครับผมยังวะ โอ้ทุนกับซีเบิร์ดละครับผมบาทที่เหนียว ผมว่าที่เจ๊งก้อนปีใหม่ได้เดี๋ยวนี้เฮ้ย เอามันหินๆคักๆรถเปียกนั่น <laughs> โดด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 โอ้ยไม่โดดอีกนะครับผมนะ ห่วยที่ได้จับซอยจูอีหลีเด้อบาทนี่ เสียงกระบมีนะครับผมก็ต้องขออภัยทีนะครับใช้เสียงไปหลายพวดนะครับเสียงก็เลยเป็นจังสีนะครับผมนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยใกล้เบิดดากเลยเด้อครับพี่น้อง ทุนเราหายไปเป็นเครื่องแล้วเด้อโดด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 โอ้ยหลอกหลายเทียแล้วครับผม ยังวะ โดดโดดโดดโอ้ยไม่โดดอีกนะครับผม อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยทุนผมก็หายไปเรื่อยแล้วนะครับตัวเหนียว โดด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 โอ้ยหลอกหลายรอบอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเต็มเครื่องอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยอะไรวันก้นตัวนะครับ40,000ครับพี่น้องเอาพอได้ต่อลมหายใจนะครับผมนะ โอ้ย ทุนเขาก็หายไปเรื่อยๆนะครับผม พอเนี่ยดอกนะครับพยายามเขาบังไงช็อตไงเขามานี่ก็เว้ย โดดโดดโอ้ยหลอกหลายรอบอีหลีครับผม เพียมันฟุกเจอบังไงขึ้นมานะเอาสวยงาม เสียงกระโบมีก็อยากแต่เว้านะครับผม <laughs> เสียงเหียบเสียงเหียงอีหลีเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเข้าไปนะครับผมนะตอนนี้ทุนเราก็หายไปเรื่อยๆนะครับผม100 กว่ารอบไปแล้วนะครับผมนะจะเข้า200รอบแล้วนะครับยังไม่โดดสักครั้งเลยนะครับผม อะไรกันครับเนี่ยโดดยากเกิน หรือว่ามันติดขี้ผัวมันนะครับพี่น้องมันติดพุงมันนะครับผม มันถึงโดดไม่ได้เดี๋ยวนี้มันกินขอหลายโพดนะครับ มันกินจนลงพุงไปแล้วนะครับงัวตัวนี้มันโดดบ่เป็นดอกข่อยว่านะ เอาสวยงาม เฮ้ยบังใหญ่ เจ๊กระเพิบ อ๋อบางนี่ก็แรงวันก้นตัวนะครับกาบข้าวครับกาบข้าวสวยงาม โอ้ย โดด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 เอ้ยมาแล้วครับผมจังหวะนี้นะครับเราโดดแล้วนะครับผมนะขอคูณ10ทำงานเน้นๆเต็มเครื่องไปเลยจังหวะ ขอตัวโหดๆหน่อยละกันนะครับอู้ อะไรครับเมื่อกี้นี้ เอาแล้วไงจังหวะนี้เบาเบาเบาโอ้ย1,000พี่น้อง จะเข้า200รอบโดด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 โอ้ย เฮ้ยสวยงามบังไงแตกครับพี่น้องเอ้ยเอาบังนี่รางวัลก้อนตัวนะครับ51,000พี่น้อง จัดก่อนปีใหม่หนักๆเน้นๆเลยนะครับผมนะ บัตรเพื่อนน่ะเขาเล่นแตกดีดีนะครับบัตรเกมง้อหน่อยเนี่ยบัตรคอยเรียนย้ำได้เดี๋ยวมีแต่เจ๊งนะครับผม <laughs> อันนี้เบิ้งสวงแล้วก็ที่บ่ไปหน้ามาหลังหรอกครับผมวนไปก็วนมาอยู่เนาะครับเนาะโอ้ เอาแล้วไง โดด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 โอ้ยเฮ้ยปังใหญ่แต่เออเจ๊กระเป๋อ เอาแรงวันก้นตัวอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย61,000นะครับผมมาเอา พอได้ซื่นใจเนี่ยนะครับผม
666，太秀了！
เฮ้ยอุ้ยเกียบเต็มหน้าแล้วนะครับผม มันยังบ่ทันมีกำไรล่ะครับพี่น้องเอ้ยมันคือมีซีดีจังซีนะครับผม เอา โดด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 เอ้ยโดดแล้วนะครับผมโดดรอบที่สองนะครับ เอานี่ละเอานี่ละเอานี่ละเน้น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 เต็มหน้าก็เต็มโอ้ยบ่ได้อีกนะครับผม เน้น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 เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้เต็มหน้าเต็มหน้าโอ้ยคูณ10ทำงานพี่น้องว้ายสวยงามบางนี่บางไงกับพี่น้องเอ้ย ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับ200,000เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยเอาจุนได้นะครับผมนะกับเกมง้อนหน่อยนะครับพอเลยเซาเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมนะก็เกมง้อนหน่อยนะครับก็ ทุน100,000นะครับฟาดมา280,000นะครับเอาละนะครับพอได้ปากหอมปากหอมคอนะครับคูณ10ทำงานก็โอเคแล้วนะครับกับเกมง้อนหน่อย <laughs> เอาโอเคครับผมจะไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะไปไปข้ามุย